เป็นเวลา หกสิบห้า ปีแล้วนะคะ ที่เดือนสิงหาคมของทุกปี จะเป็นงานจัดรำลึกถึงวีรชนของกองทัพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะคะ โดยจัดขึ้นที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน กองทัพของกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ก็ระบุว่าถ้าต้องการที่จะให้เกิดสันติภาพอย่างแท้จริง รัฐบาลเมียนมาก็ควรที่จะยอมเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ เพื่อสร้างความสงบให้เกิดขึ้นคุณภูมิพัฒน์บุญเลี้ยงไปร่วมงานรำลึกวีรชนของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ค่ะ
ธงประจำชาติกะเหรี่ยงถูกลดลงครึ่งเสาแทนคำไว้อาลัยและคารวะดวงวิญญาณผู้สละชีพ ทหารและพลเรือนต่างวางพวงมาลาบนอนุสรณ์สถานวีรชน ที่มีกองทัพและประชาชนร่วมเป็นสักขีพยาน สิบสอง สิงหาคมของทุกปีชาวกะเหรี่ยงทั่วโลกถือเป็นวันรำลึกวีรชน เค เอ็น ยู และปีนี้จัดขึ้นณฐานที่มั่นสิกอท่าเขตกองพลห้าจังหวัดมือตรอในรัฐกะเหรี่ยงฝั่งตรงข้ามชายแดนไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงกล่าวถึงซอบาอูจีอดีตผู้นำการปฏิวัติคนแรกของกองทัพกะเหรี่ยงว่าคุณูปการที่เขาได้ทำไว้เมื่อวันวานคือสิ่งที่คนรุ่นหลังต้องมองย้อนกลับไปซึ่งวันนี้เป็นปีที่หกสิบห้าแล้วของการต่อสู้ แม้ยังไม่ถึงเส้นชัยแต่ก็เป็นวันที่พวกเราต้องทบทวนคำมั่นสัญญากันอีกครั้ง
ပပပနော်ဝဲတာပပွားကညောလေအဒူရလေပအာဂါကိုလေ
บจแฮยังกล่าวอีกว่า วันนี้เราสู้เพื่อเอกราชของตัวเอง เราจะรำลึกถึงผู้กล้าที่จากไปเพื่อพี่น้องกะเหรี่ยงแม้วันที่ได้รับเสรีภาพ เรายิ่งต้องรำลึกถึงเพราะพวกเขาได้เสียสละชีวิตเพื่อให้เราได้อยู่สุขสบาย วันรำลึกวีรชนในปีนี้มีชาวกะเหรี่ยงเดินทางมาร่วมงานกว่าพันคน และเป็นปีแรกที่กะเหรี่ยงจากประเทศไทยเดินทางมาร่วมงานมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาบจแฮบอกกับทีมข่าวว่าดีใจที่เห็นกะเหรี่ยงจากประเทศไทยมาร่วมงาน เขาพยายามติดต่อกับกลุ่มกะเหรี่ยงในประเทศไทย เพราะคนเหล่านี้จะเป็นคลื่นลูกใหม่ ที่จะสื่อสารกับสังคมภายนอกได้ แต่ที่ผ่านมายังไม่เป็นเช่นนั้น
ก็เคยได้ยินในทีวีนะครับเนาะคือสงครามมันก็ถูก หลายอย่างเลยนะครับเนาะ ก็เลยอยากเห็นเขาอยู่กันยังไงกินกันยังไง เห็นข่าวแล้วก็น่าสงสารนะครับผมในฐานะตัวผมที่อยู่เกิดเป็นคนไทย เรามีในหลวงเราโชคดีนะครับเนาะผมโชคดีมากๆที่เกิดเป็นคนไทยเราอยู่อย่างสงบสุขรักกันสามัคคีกันนะ โอ้อยู่สบายมากครับฝันฝันฝันไทย
บจแฮย้ำถึงแนวทางสู่สันติภาพว่าต้องการให้รัฐบาลเมียนมาสร้างความเสมอภาคโดยเฉพาะกับกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยการเปิดใจเจรจา เพราะที่ผ่านมายังไม่สามารถปูทางสู่สันติภาพได้ และยังพร่ามัวมาตลอดกว่า หกสิบ ปี ภูมิพัฒน์บุญเลี้ยง ไทยพีบีเอส รายงานจากสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง